เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงอีกคดีหนึ่งแฮชแท็กอุเทนถวายจำได้ไหมคะกรณีนักศึกษาอุเทนเนี่ยถูกแทงหลายแผลจนเสียชีวิตที่หน้าสถาบันตำรวจเนี่ยใช้เวลาสามวันหลังจากออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเก้าคนล่าสุดจับได้ครบทั้งเก้าคนแล้วค่ะ ความคืบหน้ากรณีนายวราวุธหรือในเรอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันโดนกลุ่มวัยรุ่นเก้าคนนี่ภาพวงจรปิดชัดเลยเก้าคนนี้ไปแทงเขาเสียชีวิตที่หน้าสถาบันเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาตำรวจใช้เวลาทั้งหมด ห้า วันนับจากวันก่อเหตุล่าสุดจับได้ครบทั้งเก้าคนแล้วนะคะผู้ต้องหาสามคนสุดท้ายที่โดนจับเนี่ยนะคะก็คือนายเพชรมงคลอายุ ยี่สิบแปด ปี คนนี้เนี่ยจริงๆเป็นอดีตนักศึกษาอุเทนถวายนะฮะขออภัยนะคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนักศึกษาเทคโนโลยีปทุมวัน
อืม
นะคะที่ถูกนักศึกษาอุเทนเก้าคนเนี่ยทำร้าย ทีนี้นายเพชรมงคลเนี่ยเป็นอดีตนักศึกษาอุเทนถวายคนนี้ในคลิปเนี่ยจะเห็นภาพชูนิ้วกลางและใช้เท้าเหยียบดอกบัวไปตามจับได้เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่บ้านพักหลังหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยเขาเปลี่ยนทรงผม
อ้าว
เขาตัดผมสั้นกลัวว่าเดี๋ยวคู่อริจะจำหน้าได้ก็เลยตัดผมอำพรางตัวซะเลยถามว่าแล้วไปทำเขาทำไมนะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะความตั้งใจแรกกะจะไปถ่ายรูปเล่นแต่ฝั่งผู้ตายกับเพื่อนอ่ะถือมีดออกมาเราก็เลยเอาอาวุธออกมาสู้เพื่อป้องกันตัวก็ขอโทษนะคะที่ทำให้เกิดความสูญเสียลองไปฟังจากผู้ต้องหาชัดๆกันค่ะ
พี่ว่าผมตั้งใจไปถ่ายรูปแต่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปมีเรื่องนะครับพี่คือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันเลยพี่สถาบันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยพี่ คือที่ผมต่อยเขาว่าเขามีมีดเขาแทงผมผมเลยต่อยพี่ต่อยไปสองทีผมอยากจะขอโทษพ่อแม่ผู้เสียชีวิตครับพี่ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยนะคะมีการมามอบตัวเพิ่มเติมอีกห้าคนมีนายมนทัศน์นายกฤษกรนายสหรัฐนายภูริและนายวรกันก็ติดต่อเข้ามอบตัวที่สน.ปทุมวันนะคะเบื้องต้นทั้งห้าคนเนี่ยมาก็จริงแต่เขาปฏิเสธนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
อืม
เรื่องนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าผลชันสูตรศพผู้เสียชีวิตก็คือนายวราวุธเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงเจ็ดแผลค่ะด้านหน้าสามแผลด้านหลังอีกสี่แผลตำรวจเนี่ยแกะรอยจากแผล
ครับ
เราต้องพิสูจน์ว่าแผลไหนเกิดจากมีดเล่มไหนและเป็นมีดของใคร
โอ้โห อ่าเพราะว่าเนื่องจากว่าคนแทงไม่ได้มีแค่คนเดียวถูกไหมคุณนุ่น
ใช่ค่ะทีนี้จากการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยภาพยืนยันตัวคนแทงได้สามคนมีนายสหรัฐนายณัฐพรและนายมนทัศน์ค่ะ
เขาพูดเพียงแค่นี้ว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นบุคคลในคลิปและพฤติการในคลิปเป็นอย่างไรก็ตามคลิปเขาก็ชี้ว่านี่คือตัวเขา นะครับนี่คือตัวเขาทั้งคนนี้คือคนที่หนึ่งสองสาม นะครับเขายืนยันตัวเขาคือใครในภาพวงจรปิดทั้งหมดและกระทำอะไรบ้างเขายอมรับในคลิปดังกล่าวนี้
ไปดูบรรยากาศที่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้เปิดการเรียนการสอนเป็นวันแรกค่ะหลังจากปิดเรียนสามวันก็คือวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคมมีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันค่ะนำดอกดาวเรืองมาประดับรั้วและติดไฟเพื่อเตรียมรับวันสถาปนาอุเทนถวายหรือวันบลูเดย์ซึ่งจะจัดขึ้นในวันนี้นะคะตำรวจเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมจัดกำลังไว้สองกองร้อยหรือประมาณสักสามร้อยนายมาดูแลความเรียบร้อยทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยเนื่องจากกังวลว่าอาจจะมีการก่อเหตุซ้ำค่ะ
แล้ววันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าวันสถาปนาอีกต่างหากนะฮะแล้วก็อย่างทางสืบนครบาลเขาก็มีการโพสต์ข้อความเมื่อวานนี้ว่าขอบคุณประชาชนทุกท่านนะที่แจ้งเบาะแสเข้ามาจนนำไปสู่การจับกุมคนร้ายร่วมกันฆ่านักศึกษาช่างกลปทุมวันขอบคุณที่ช่วยกันคืนความยุติธรรมให้กับน้องเรแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้หลักการที่เราเชื่อมั่นนะฮะประชาชนคือตำรวจตำรวจคือประชาชนเป็นจริงนะครับผมอ่ะคดีเยาวชนก็ยังยังมีอยู่นะฮะรวมทั้งเรื่องของ
อืม ยังไม่แผ่วเลยค่ะ
อุเทนถวายกับช่างกลปทุมวันด้วยนะครับ